หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็น Growth Stock ที่กำลังเกิดคำถามว่าได้ปิดฉากการเติบโตไปแล้วหรือยัง หลังกำไรหดตัวต่อเนื่อง สอง ปีติดต่อกัน เราลองพูดถึงหุ้นเถ้าแก่น้อย หรือ TKN ที่วันนี้เราจะไปสืบพร้อมกันว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้กำไรของบริษัทหดตัว และเถ้าแก่น้อยจะยังคงมีความน่าสนใจอยู่หรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น ราคาหุ้น TKN เป็นขาขึ้นนับตั้งแต่เข้าเทรดเมื่อปลายปี ห้าแปด ด้วยราคา ไอ พี โอ เพียง สี่ บาท โดยราคาพุ่งต่อเนื่องทำ all time high ที่ ยี่สิบเก้าบาท ห้าสิบ สตางค์ เมื่อปลายปี ห้าเก้า หรือเพิ่มขึ้นถึง หกร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ หนึ่ง ปี แต่หลังจากนั้นราคาก็พลิกเป็นขาลงจนทำจุดต่ำสุดในรอบ สาม ปีที่ หกบาท เจ็ดสิบ สตางค์ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดมูลค่าตลาดของ TKN ลดลงจาก สี่หมื่น ล้านบาท เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท หายไป หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาแค่ สอง ปี TKN ทำธุรกิจผลิตและจำหน่ายสาหร่ายแปรรูปทั้งในและต่างประเทศ ภายใต้ตราสินค้าเถ้าแก่น้อย รวมถึงขนมขบเคี้ยวและผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพประเภทอื่นๆ สำหรับโครงสร้างการถือหุ้นตระกูลพีระเดชาพันธ์ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทถือหุ้นใหญ่ หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และรายย่อยอีกกว่า หนึ่งหมื่น ราย คิดเป็นสัดส่วนเกือบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดิมทีกลุ่มพีระเดชาพันธ์เคยถือหุ้นด้วยสัดส่วนเกือบ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่พบว่าได้ทยอยขายบิ๊กล็อตในช่วงปี ห้าเก้า ถึงปี หกสิบ ไปถึง หก ครั้ง รวม หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านหุ้น ได้เงินไปเกือบ สี่พัน ล้านบาท ผลการดำเนินงานของ TKN กำไรโตแรงเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีแรกที่เข้าเทรด ก่อนจะหดตัวต่อเนื่อง สอง ปีติดต่อกัน จากกำไร เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทในปี ห้าเก้า เหลือ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทในปี หกหนึ่ง โดยเฉพาะไตรมาสที่ สี่ ปี หกหนึ่ง ที่ถึงแม้รายได้จะลดลงเล็กน้อย สี่เปอร์เซ็นต์ แต่กำไรกลับลดลงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปี หกสิบ เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารที่เพิ่มขึ้น เกิดจาก TKN มีปัญหากับตัวแทนจำหน่ายในจีน จึงต้องเปลี่ยนตัวแทน ซึ่งมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายพิเศษที่ต้องเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์สินค้าใหม่ ตลอดจนการเปิดสำนักงานที่เซี่ยงไฮ้เพื่อรองรับการขยายตัวในจีน และการออกงานในประเทศต่างๆ เพื่อโปรโมทสินค้า ผู้บริหาร TKN ตั้งเป้ารายได้ในปีนี้โต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมมั่นใจกำไรดีกว่าปีก่อน หลังต้นทุนสาหร่ายมีแนวโน้มลดลง สิบห้าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านสัดส่วนรายได้หลักในปีนี้ยังคงมาจากต่างประเทศ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัทจะหาตัวแทนจำหน่ายในจีนเพิ่มอีกหนึ่งราย จากปัจจุบันที่มีอยู่ สาม ราย ส่วนการลงทุนในสหรัฐคาดว่าจะถึงจุดคุ้มทุนในปลายปีนี้ และมีแผนขยายไปยังตลาดยุโรปต่อไป ความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ Consensus มีทั้งเชียร์ซื้อและแนะถือ โดยมีอัพไซด์จากค่ากลางราคาเป้าหมาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฝั่งที่เชียร์ซื้อมองว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน หก เดือนที่ผ่านมา ได้สะท้อนผลการดำเนินงานปี หกหนึ่ง ที่ชะลอตัวไปมากแล้ว ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในไตรมาสล่าสุด จะเกิดขึ้นแค่ชั่วคราว รายได้และกำไรในไตรมาสต่อไปจะดีขึ้นหรือไม่ เป็นโจทย์ใหญ่ที่นักลงทุนต้องกลับไปตีให้แตกสำหรับการลงทุนในหุ้นเถ้าแก่น้อย